อากาศวันนี้ 4 องศานะคะ ฝนตก ปอยๆ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จ๋าจะมารีวิวเครื่องล้างจานนะคะ ที่ยุโรปส่วนใหญ่จะมีเครื่องล้างจานกันทุกบ้านเลยนะคะ
มาก็จะเป็นอย่างนี้
เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้ก็ที่สำหรับใส่จาน ข้างบนก็จะเป็นใส่แก้ว อันนี้ก็จะเป็นใส่ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาจานใส่กันเลย
เรามาใส่แก้วกันก่อน ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่พวกทัพพีพวกมีด ใส่แก้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ช้อนลงไปตรงนี้ ยัดไปเลย ใส่ช้อนใส่ส้อม เสร็จแล้วเราก็ใส่จานใส่ถ้วย ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ที่ยุโรปส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องล้างจานกัน เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาว ล้างมือมันก็ไม่ได้เนาะ ใส่ไปให้หมด ที่เหลือตรงนี้จ๋าก็จะใส่หม้อ คือมีหม้อใส่ไป สะดวกสบายค่ะไม่ต้องล้างมือ ใส่ไปตรงนี้ แล้วเราก็ดันเข้าไปข้างในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานก้อนนะคะ จะเป็นแบบนี้
เราก็เอาใส่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดไว้ จานและหม้อเต็มแล้วเราก็เปิดเครื่องเลย ก็เปิดตรงนี้นะคะ เราก็มาตั้งโปรแกรมว่าเราจะเอากี่ชั่วโมง เอากี่นาที อันนี้สำหรับล้างหม้อ ล้างจาน อันนี้ก็แบบธรรมดานะคะ แต่จ๋าจะเอาแบบทั้งจาน ทั้งหม้อ แล้วเราก็กดตรงนี้เลย เครื่องก็เปิดใช้งานแล้วนะคะ นี้กำลังทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ไอมันออก นี่ จานของเราสะอาดแล้ว จานสะอาดแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว นี่ เครื่องก็จะอบนะคะ จนจานแห้ง นี่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ